สวัสดีครับเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีในการดูรูปหล่อกรมตำรวจเนื้อทองคำนะครับพิมพ์ใหญ่ขัดเงานะครับรูปหล่อกรมตำรวจนะครับจะสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับนะนี่จะมีกล่องเดิมๆของเขานะครับจะเป็นกล่องเดิมๆนะครับนี่กล่องกล่องเดิมจะเขียนว่าพระพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ฮะแปดสิบปีกรมตำรวจครับนี่ก็เป็นตาโล่หน้ากล่องนะครับนะเทคนิคในการดูครับพระรุ่นนี้ครับอันดับแรกครับเวลาเราสังเกตนะครับนะลักษณะพื้นเหรียญของพระนะครับเนี่ยพื้นพระจะเป็นลักษณะของการขัดเงาครับเราเห็นไหมจะเป็นเหมือนเม็ดทรายเล็กๆครับเวลาเราสังเกตดูนะครับนะตามลักษณะนี้ครับเห็นไหมรายละเอียดพวกเม็ดทรายครับพวกนี้ครับเห็นไหมจะเป็นเม็ดทรายแบบเล็กๆนะครับนะเวลาเราดูนะครับนะเนื้อทองคำคอเขานะครับจะติดชัดเป็นเหมือนเส้นขนมจีนเลยนะครับนี่เวลาเราดูตรงเส้นคอครับถ้าดูไม่ถนัดนะครับแนะนำนะเวลาจะดูคอสามเส้นให้คุณกลับด้านพระก่อนแล้วก็ดูครับความลึกนะครับของคอนะครับนี่เห็นไหมความลึกความเป็นเส้นขนมจีนครับดูครับความหนานะครับดูครับลักษณะการพ่นทรายนะครับนะโดยสำคัญนะครับนะการแต่งนะครับนะการแต่งนี้สำคัญมากครับการแต่งริ้วจีวรครับเราเห็นไหมครับจะเป็นการแต่งที่มีความเรียบร้อยจะเป็นเส้นสามเส้นครับเห็นไหมสามเส้นแล้วมีช่องอยู่สองช่องเห็นไหมครับสามเส้นมีช่องอยู่สองช่องจะไม่แต่งแบบเนียนแบบกบเป็นเส้นเดียวกันครับนี่ครับจะมีเส้นนอกเส้นในนี่เห็นไหมครับยาวพาดไปจนด้านหลังเลยครับนี่ครับเห็นไหมยาวพาดเห็นไหมมีร่องเล็กๆครับเป็นร่องสองร่องครับการแต่งละเอียดมากนะส่วนใหญ่ของเก๊นะครับจะผอมแล้วก็จะแต่งไม่ละเอียดสวยอย่างนี้ครับเห็นไหมการแต่งจะมีร่องนะครับเป็นเส้นนะครับอยู่ระหว่างกลางครับเห็นไหมมีการพ่นทรายครับแล้วตรงโล่ตำรวจนี้เวลาเราสังเกตดูครับจะเป็นรายละเอียดที่เวลาเรามองครับจะแทงลึกลงไปเลยแทงลึกมีความละเอียดครับเป็นเกล็ดเม็ดล้อมรอบนะครับตาโล่ตำรวจนะครับแม้กระทั่งฝักดาบครับนี่ครับยังเป็นลายนะครับเป็นเหมือนลายแหนนะครับตรงเนี้ยเป็นลายแหนเป็นเป็นตารางตารางนะครับให้เราเห็นแบบครับชัดๆอยู่เลยครับเนี่ยพวกเนี้ยนะครับลักษณะสุดท้ายครับเวลาเราพลิกใต้ฐานมานะครับนะเราสังเกตดูครับนะครับลักษณะการตะไบใต้ฐานเราจะเห็นร่องตะไบแบบจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับจะมีเหมือนมีการแต่งนะครับนะการแต่งออกไปบ้างนะครับนี่เราจะเห็นนะจะมีรอยตะไบลางๆครับรอยตะไบซี่จะห่างๆหน่อยเดี๋ยวแท่งตรงนี้นะครับนะนี่สังเกตดูจะต้องเป็นสันหนาแล้ววิ่งวิ่งสุดเลยวิ่งสุดทั้งสองฝั่งเลยครับเห็นไหมฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับแล้วการตอก number ครับจำไว้ครับทองคำจะมีตอกตัว P ครับนำหน้านะครับนะ P แล้วก็ตามด้วยหมายเลขครับนะครับนะจำฟอนต์หมายเลขแบบนี้ให้แม่นๆครับฟอนต์ถ้าจะม้วนอ่อนช้อยมากครับนี่ครับมีการสะบัดขึ้นไปนะครับทุกอักษรที่เป็นเลขตวัดอย่างเช่นเลขสี่เลขแปดพวกนี้ครับดูโค้ดตัว P จำโค้ดตัว P แม่นๆจำโค้ดตัวเลขแม่นๆครับพวกนี้ครับนะมีส่วนสำคัญในการพิจารณาพระเลยนะครับนะนี่ครับนะด้านข้างนะครับนะจะเรียบเนียนนะครับเรียบเนียนไม่มีรอยรอยตะเข็บห้ามมีรอยตะเข็บนะด้านข้างถ้ามีรอยตะเข็บส่วนใหญ่จะเป็นพระที่ถอดพิมพ์นะครับเขาจะเรียบเนียนไปเลยครับด้านข้างครับแม้กระทั่งเม็ดประสบเดี๋ยวผมให้ดูเม็ดประสบการแต่งปลายเกตตรงนี้ครับนี่คมไหมเป็นหนามเลยไหมนะครับนะเป็นหนามตุ่มๆเลยนะครับนะนี่ครับนี่ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับให้ดูด้านข้างด้วยครับนะครับจะต้องไม่มีตะเข็บนะครับนะจะต้องเรียบเนียนนะครับนะพวกนี้ครับ ครับนะเรียบเนียนแต่งเรียบเนียนนี่นะสวยๆก็อยู่นะครับถ้ามีการ์ดมีกล่องครบอุปกรณ์ครบอยู่ประมาณ สองแสนบวกลบถ้าไม่มีก็อยู่ประมาณแสนกลางๆถึงแสนปลายๆนะครับนะไม่มีการ์ดนะครับ
สำหรับพิกัดร้านนะครับร้านจะอยู่ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับอยู่แถวย่านรังสิตนะครับร้านนะครับจะอยู่ติดกับเทศบาลนครรังสิตนะครับถ้าขับเลยเทศบาลนครรังสิตมานะครับเส้นรังสิตปทุมธานีนะครับเลยเทศบาลนครรังสิตมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับร้านนะครับจะอยู่ระหว่างซอย สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดนะครับก่อนถึงสะพานลอยนะครับส่วนท่านที่ส่งรูปมาขายนะครับส่งมาตาม Line แอดที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะโดยพิมพ์ at sign นำหน้านะครับตามด้วยภาษาอังกฤษนะครับ A พิมพ์เล็กสามตัวและตามด้วยเลขเจ็ด สี่ตัวนะครับจะตอบกลับเฉพาะที่สนใจเท่านั้นนะครับฝากติดตามไลฟ์สดเพจ เอ ลำปาง Live ด้วยนะครับแบ่งปันพระแท้นะครับทุกวันนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ